สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเจษฎาชินวงศ์
ผมโพธิ์ทองสำลี
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
รู้ทันไฟไปกับ
CPO เราก็มาถึง EP ที่ 2 กันแล้วนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักเกี่ยวกับเรื่องอะไรดีครับ
EP นี้นะครับเราจะพาทุกท่านไปรับชมเกี่ยวกับเรื่องการลุกลามของไฟครับว่าการลุกลามของไฟเป็นไปยังไงและมีแบบไหนบ้างนะครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
การลุกลามของไฟก็มีอยู่ด้วยกัน3แบบคือ 1. การนำความร้อน 2. การพาความร้อนและ 3. การแผ่รังสี 1. การนำความร้อนคือการที่ความร้อนเคลื่อนที่ไปตามโมเลกุลของโลหะที่เป็นตัวนำความร้อนเช่นทองแดงเงินอลูมิเนียมแล้วเกิดการลุกไหม้ของเชื้อเพลิงที่ทาบทับกันอยู่ 2. การพาความร้อนคือการที่ความร้อนเคลื่อนที่ไปกับมวลของอากาศที่อยู่ในบริเวณที่เกิดการลุกไหม้โดยลักษณะของมันจะมีลักษณะเป็นแนวตั้งและมีการแผ่ขยายไปในส่วนของผนังเพดานหรือตามช่องทางบันได 3. การแผ่รังสีคือในขณะที่เกิดการลุกไหม้อยู่นั้นจะเกิดรังสีความร้อนขึ้นมาและรังสีตัวนี้จะแผ่ขยายไปในบริเวณรอบข้างและทำให้เชื้อเพลิงที่อยู่ในบริเวณนั้นๆเกิดการลุกไหม้และติดไฟ
งั้นแสดงว่าการติดต่อลุกลามของไฟอะครับมี 3 อย่างเลยสิครับ
ถูกต้องแล้วครับเจษแสนรู้เหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ย
และใน EP ต่อไปครับเราจะพาทุกท่านไปรับชมเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ถ้าอยากทราบว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรโปรดติดตามต่อใน EP หน้าแต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้โปรดกดไลค์
กดแชร์และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและทีมงานสำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ